ค่ะพาพี่น้องมาจุดชมวิวจ้ะจุดชมวิวของ ภูฝอยลมนะจ๊ะภูฝอยลม นี่คือจุดชมวิวค่ะ เบิ่งหันไปรอบๆข้างนะจ๊ะ หันไปรอบๆข้าง รอบๆข้างๆนะคะ นี่จ้ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เบิ่งเพิ่นไอเจ้าหน้าที่เพิ่นตัดต้นไม้เพิ่นบ่ได้ตัดดอกจ้ะเพิ่นเอางามันออก เพื่อบ่ให้บังอ่าวิวจ้ะบ่ให้บังวิว จะเลี้ยวลงไปพูนจะเห็น พูน อันบ่รู้ว่าโรงงานนี่หยังเด้ควนทุยทุยอยู่พุ่น ตึกขาวๆตึกขาวๆนั่นก็เยอะจ้ะแต่บ่รู้จุดว่าเป็นจุดอันใดเป็นอันใด ค่ะ ก็เฮ็ดคลิปยาวให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะจ้ะจุดชมวิวตรงนี้เป็นเป็นตรงที่ขึ้นมา ขึ้นมาชมวิวจ้ะ ตรงนี้ ว้าวที่ดอกไม้อยู่นี่ก็สวย นี่ค่ะไปทางทางขึ้นมาด้วยจ้ะนี่ อันนี้ทางขึ้นมา ทางขึ้นมาเอา เอา นี่จ้ะ นี่เป็นดอกไม้โอ้เป็นเฮ็ดเป็นชั้นเป็นชั้น เป็นชั้นดอกดาวเรืองสวยงาม จ้ะนี่ งามบ่พี่น้อง เป็นภูเขา เป็นภูเขาชมวิวจ้ะเป็นจุดชมวิวตรงนี้ที่เดิม เราสิพายางไปเบิ่งหมองหมองไม้น้ำเนาะจ้ะ พายางไปเบิ่งหมองไม้น้ำอันนั้นแม่บัวเพิ่นกำลังถ่ายวิวคือกัน เนี่ย กูลดลบเอา
หมดมอเตอร์ไซค์มากัด
เอากล้องลบคนน้อยเส้นดีเดียวนี้
ลบไปลบมาวิ
เออ ไปเบิ่งจุดใหม่น้ำเนาะจ้ะ ทางนี้ก็งามบ่พี่น้อง อันนี้ คือถ่ายหันหลังกลับเนาะจ้ะหันหลังกลับขึ้น หลังกลับขึ้นจะมีชิงช้า มีชิงช้าให้เล่นน้ำจ้าคุณพูน ตรงนู้นน่ะตรงตรงต้นไม้นั่นจะมีชิงช้าพร้อม นี่จ้ะ ตรงนี้ นั่นจ้ะคือจุดชมวิวที่เพิ่นเฮ็ดไว้เด้อจ้ะนั่นที่เพิ่นเฮ็ดไว้ มันจะเป็น เป็นเป็นอ่ะ นั่นขึ้นค่ะ เป็นเออ อืม
มองไปทางเดิม
ขออนุญาตผ่านหน่อยนะคะ
ครับ
งามบ่ จ้ะ อันนี้เป็นทางเดิน ทางเดินนี่เพิ่นปลูกดอกไม้กำลังปลูกไม้จ้ะเดี๋ยวก็งามละ จ้ะมันมีหลายจุดด้วยกันนะคะ นี่ หลายจุดอยู่จ้ะจุดชมวิวก็มีมีหม่องนั่งเป็นแต่โอ้ย เป็นแต่นั่งพักผ่อนหย่อนอารมณ์มากค่ะ จะพาขึ้นมาอีก หม่องหนึ่งเนาะจ้ะ ขึ้นมาอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นที่จุดชมวิวค่ะ ใครๆที่ยังไม่เคยมาก็มานะคะ อ่า บ้านคนมักเลาะก็อยู่ไกลอยู่จ้ะ อยู่ไกลแต่ว่า มาบางเทื่อมาบ่ถึงนี่ มาบ่ถึงจุดชมวิวจุดนี้จ้ะ กลางคืนเพิ่นก็จะมีไฟส่องให้ ถ้ามาพักแรมเนาะจ้ะนี่ป่า ป่านี้เป็นป่าดงดิบ คือเพิ่นบ่ให้เข้านะยามนี้เนาะ แต่ว่าถ้ายามฝนนี่ก็สิเป็นป่าหม่องเก็บเห็ดเนาะจ้ะนี่ ก็จะเก็บเห็ดได้พี่น้องนี่ นี่ ในป่าเนี่ยจะเป็นที่เก็บเห็ดให้เจ้าหน้าที่เก็บเห็ดได้นะเนี่ย ชาวบ้านก็จะเข้ามาเก็บได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ นี่เป็นมีโต๊ะให้พร้อมค่ะมีโต๊ะ มีโต๊ะ มีโต๊ะมี เป็นเหมือนแบบเก้าอี้ให้นั่งด้วยค่ะนี่ งามบ่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดดีดีเด้ มาชมเด้อจ้ะมาชม ไผยังบ่เคยมาก็มาเด้อจ้ะมาเบิงเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ เป็นที่ นี่แหละจ้ามื้อนี้เลาะมาเลาะมาถึงภูฝอยลมจ้ามื้อนี้ เลาะมาถึงภูฝอยลม นี่ต้นสน ต้นสนเพิ่นก็ตัดออก เพิ่นตัดออกเพื่อ เพื่อบ่ให้บังอันภูมิทัศน์บ่ได้ให้บังวิวเนาะจ้ะ เหมือนต้นไม้ต้นนั่นแหละจ้ะนั่น แล้วก็ เฮามองไปเฮาก็จะเห็นอ่าอีก ที่หนึ่งนะคะที่ที่เฮาผ่านมาแล้วนะจ๊ะ ผ่านมาแล้ว มันจะมีสามหม่อง สามหม่องให้ถ่ายรูปนำกันจัน ตรงนั้นก็เป็นอีกที่หนึ่งจุดชมวิวตรงนั้นก็เป็นอีกที่หนึ่งจุดชมวิวเหมือนกันค่ะ ตรงตรงนี้ยายมักเลาะมาคนเดียวจัน มาที่ตรงนี้เหมือนกับว่าเขาทำเสร็จใหม่ๆก็ไม่รู้เนาะค่ะ เหล็กก็ยังใหม่อยู่สีก็ยังใหม่อยู่ อาจจะทำ อาจจะเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆหรือ หรือเป็นการซ่อมแซมหรือยังไงก็ไม่รู้เนาะ สูงเติบอยู่ได้พี่น้องเพิ่นเฮ็ดอันนี้ขึ้นมา นี่ต้นไม้ คือเจ้าหน้าที่ป่าไม้นี่เขาจะเขาจะหวงมากหวงต้นไม้ เขาจะบ่ยอมปั๊มจ้ะพี่น้องแต่ว่าเอาแทงงาลง <laughs> เอางาลงเหลือตั้งแต่เหลือตั้งแต่ต้น เหลือแต่ต้น ต้นน่ะเก็บไว้เพราะว่าถ้าบ่เอาลงมันก็จะบัง ก็จะบังเพราะว่าเวลาแขกมาเที่ยวก็จะก็จะบ่เห็นนะจ๊ะก็จะบ่เห็น บ่เห็นวิวตรงนี้ เลี้ยวลงไปจะเห็นบ้านเมืองทั้งพูนอยู่ไกลๆจ้ะแต่ว่า ถ้ามือใดหมอกหลายก็อาจจะเลี้ยวบ่ไปเห็นจ้ะ เลี้ยวเห็นฮอดแหล่งน้ำแหล่งน้ำหนองอะไรก็ไม่รู้เนาะใหญ่ๆนะ บ่รู้ว่าหนองหยังจ้ะ เดี๋ยวเห็นฮอดหนองน้ำท่านผู้ใดรู้ว่า ตรงไกลๆพูนมีหนองน้ำนะบ่รู้ว่าเป็นหนองหยัง กะเม่นมาเด้อจ้ะเพราะว่าคนไทยนะบ่รู้ บ่รู้ว่านั่นเป็นหนองหยังเนาะจ้ะ เลี้ยวลงไปเนี่ย เป็นมีหนองน้ำใหญ่ๆหนองหนึ่ง คันผู้ใดรู้ว่าเป็นหนองหยัง เป็นแหล่งน้ำอะไรนะก็ เม่นมาเด้อจ้าผู้ใดรู้เด้อจ้าถ้าผู้ใดได้เข้ามาเบิ่งเด้อจ้า งามอยู่พี่น้อง สวยงามมากมาขึ้นมา มาขึ้นมา ตรงนี้มันจะเห็นวิวบ่ชัดคือ หลังนั้น จะเห็นวิวบ่ชัดปานใดจ้ะ เนี่ยมันเดี๋ยวเห็นแต่ต้นไม้ แล้วเราก็จะไปดูอีกอีกหลังหนึ่งเนาะ พาไปชมอีกหลังหนึ่งค่ะ อืม ป้ายนี้เขาเขียนว่าอะไรนี่ ผารับอรุณภูฝอยลมจ้ะ ผารับอรุณ ภูฝอยลมเนี่ยขึ้นอีกบ้านหลังหนึ่งจ้ะนี่ ขึ้นอีกบ้านหลังหนึ่ง เนี่ย มีจักรยานด้วย มีจักรยานด้วยนี่น่ารักบ่พี่น้อง จักรยาน จักรยาน หน้าจักรยานเต็มไปด้วยดอกไม้สวยงาม นี่ก็เป็นกระถางดอกไม้ที่ห้อยไว้กำลังสิออกดอกเนาะ กำลังจะออกดอกแบบสวยงาม พอขึ้นจากนั้นมา ขึ้นจากนั้นมา แล้วเราก็มาเบิง มาเบิงจุดนี้จ้ะเป็นศาลา แล้วก็จะมีแม่ใหญ่คนหนึ่งนั่งอยู่นี่
นี่แน่
<laughs> แม่ใหญ่คนนี้ก็จะนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ตรงนี้ มาดูนะคะแม่ใหญ่มา
เขาก็เลยสิแม่ใหญ่นำอีก
แม่ใหญ่มากับใครคะแม่ใหญ่
มากับคนมักเลาะ
<laughs> อ๋อเหรอคะ ก็จะพาพาเดินมันจะเดินทะลุมาทางนี้ค่ะ มันสิย่างสอดมาหมองนี้ล่ะพี่น้องนี่ นี่มันจะย่างสอดมาทางนี้นี่โอ้ยดูดอกไม้ เล็กๆก็สวยนะคะ นี่ ดอกเล็กๆก็สวย จะเป็นทางยางไปคุณอาจารย์ไปบ้านพัก หรือว่าใครหิวน้ำมันก็มีอ่าร้านค้าให้ แก้กระหายได้นะคะ นี่มีร้านค้าอยู่ ร้านค้าร้านหนึ่งค่ะย่างมาได้เลย ย่างมาได้ แล้วก็น้ำต้นไม้นี่พี่น้องเนี่ย เนี่ยตามต้นไม้ก็จะมีกระถางดอกไม้ห้อยอยู่ สวยค่ะสวยงาม นี่ค่ะ พุ่นอุ้ยงามเพิ่นก็เฮ็ดงามเด้อพี่น้อง นี่ สวยงามอยู่ นี่ พี่น้องคุณ เนี่ย อะไรนี่เขาเรียกอะไรนี่ เขาเรียกอะไรนี่ ชิงช้าเหรอ ชิงช้า โอ้ มีม้านั่งเป็นชิงช้า โอ้ น่านั่งเลย เป็นจะนั่งบ่พี่น้อง อืม ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ อ่ะดูหน้าคนถ่ายก่อนนะคะ ดูหน้า หน้าคนถ่าย สวัสดีค่ะ สวัสดีแล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ละจ้า